สวัสดีครับ เจมส์หากินทั่วทีปครับผม ดักหนูอีกเช่นเคยครับผม มื้อเช้านี้หมานแฮงนะครับผม <laughs> มื้อนี้ออกมาหาดักอีกคือเก่านะครับ แถวนี้ก็คนดักหลายอยู่นะครับผม มีแต่แถวเก่าเขาเลยนะครับ ก็อาศัยว่าลูกหมานนะครับผม จักสิเป็นจังใดนะครับผม มื้อนี้ เอาครับผม เดี๋ยวหาใส่ก่อนนะครับผม ฮูใดสวยๆ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งนะครับ เบิ่งฮูนี่ครับผม ใหม่ๆ เลยครับ นี่ครับผม งามๆ เลยครับผม อ่ะ ขออนุญาตใส่ก่อนครับ เอาครับผม ดักไปสองหลังครับ นี่ครับ หลังแรกครับผม นี่คือหลังหนึ่งครับ ไม้สวยๆ เลยนะครับผม ทางแล่นนี่ โอ้ย เป็นเติดๆ จักมันสิจังใดอีกเนาะ จักสิหมานบ่นะครับผม โอ้ย อยู่เทิงๆ นำ เอาครับผม ไปดูฮูถัดไปครับ โอ้ เบิ่งตรงนี้ครับผม ทางวิ่งนี่สวยๆ เลยครับ งามๆ เลยครับผม นี่ครับ อ๋อ ขวดครับผม งามๆ เลยครับผม ขวดใหม่ๆ เลยครับ ไป หาใส่หม่องพุ้นครับ ขุยสวยๆ เลยครับผม พี่น้องเบิ่งขุยนี่ครับผม งามๆ เลยครับ ดูว่าทางแล่นทางออก ขุยนะครับ แปลนไปเจอครับผม ขุยงามๆ เลยครับ ครับผม ก็มีคนมาดักอยู่นะครับผม ไป เอาหาดักต่อครับ เอาครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนนะครับผม ค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นเช้านะครับผม เอาครับผม ดักเสร็จแล้วนะครับ โอ้ย ไคแน่อยู่ครับ มื้อนี้เสร็จตะเว็นแน่นะครับผม หมายกับบ่ปานใดนะครับ เพราะว่ามันเป็นหมายเก่าเพิ่นนะครับผม คนใส่ก็หลายหลายๆ มันก็ย่างมาตำกันคนหนึ่งนะครับ เอา ถ้าเบิ่งตอนยามกันนะครับผม หมอสิหมานบ่นะครับ มื้ออื่นเช้านะครับผม เจอกันครับ ครับผม สวัสดีตอน 6 โมงเช้านะครับ ไปลุ้นกับหนูกันครับผม 6 โมงเช้าทันได้แจ้งอยู่นะครับผม โอ้ย เอาครับผม ไปลุ้นกันมื้อนี้ครับผม ว่าสิหมานบ่นะครับ ไปลุ้นครับผม ครับผม ลุ้นหลังแรกครับผม โอ้ย นิ่งนะครับ หลังที่สอง โอ้ย ก็นิ่งอีกแล้วครับผม ไป เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งพุ้นนะครับ เอาครับผม ดูหลังนี้กันครับ ฮะ อุ้ย ครับ นี่ครับผม เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับผม แต้มแรกของเฮามาแล้ว หนูยังวะ โอ้ย ตัวตรงครับ หนูพุกครับผม ป้าด พี่น้อง เบิ่งบักนี่ หนูพุกครับผม <laughs> บักเคิ่งโลนะครับ ตัวนี้ ขออนุญาตเก็บครับผม สวยๆ เลยครับผม แต้มแรกเช้านี้ครับผม ไป หลังหนึ่งอยู่แค่นี้นะครับ เขาบ่แค่นี้ โอ้ แค่นี้บ่เขานะครับผม ไป ข้ามไปฝั่งพุ้นนะครับ ฝั่งพุ้นอีกหลังหนึ่งนะครับผม เอาครับผม ข้ามไปเบิ่งฝั่งนี้ครับ ดักไว้ตรงนี้นะครับผม โอ้ นิ่งครับ นิ่งนะครับผม ก็เรียนครับ ไป ฝั่งนี้อีกหลังหนึ่งครับผม โอ้ นิ่งอีกแล้วครับ ไป ของคุณอีกสองหลังนะครับผม ครับผม ตรงนี้ดักไว้หลังหนึ่งนะครับ สามแยกเป็นยังไง โอ้ นิ่งครับผม <laughs> ไป ตรงนู้นอีกหลังหนึ่งครับ ไป ตรงนี้สองหลังครับผม ตรงนี้นี่เป็นฮอยกัดหญ้านะครับ ลุ้นกันครับผม หลังแรกเป็นจั่งใด โอ้ นิ่งครับผม นิ่งนะครับ ไป ตรงนี้อีกหลังหนึ่งครับผม โอ้ หลังนี้ก็นิ่งนะครับผม เพิ่งมากัดอีกนะครับผมนี่ แต่ว่าบ่เข้ากับนะครับ <laughs> กับวางอยู่นี่บ่เข้าเลยนะครับผม ไป เอาไว้ถ่ามาสั่นตอกเอานะครับผม ไปหลังถัดไปครับผม ไปลุ้นกันครับผม ตรงนี้สองหลังครับ โอ้ย นิ่งแต่ไกล เหลียวมากัน วางอยู่คือเก่า <laughs> นี่ครับผม อ่ะ ตรงนี้ผมดักกับไว้อันหนึ่งนะครับ ภาพเดียวสวยๆ อยู่นะครับผม นะครับ เอาไว้ตรงนี้ครับผม โอ้ย นิ่งนะครับ เอา ลุ้นหลังถัดไปครับผม เอาครับผม มาเลย ลุ้นปลาทูบครับ ตรงนี้ดักไว้หลายครับ เก้าหลังเลยนะครับผม เรียบร้อยครับผม เห็นตาไกลเลย อื้อหือ เรียบร้อยครับผม ท้องขาวครับ หนูท้องขาวหน่อย ทรงๆ แล้วก็สิหลายครับ ท้องขาวนี่ นี่ครับผม หนูท้องขาวนะครับ ไป ลุ้นหลังใหม่ครับผม ครับผม ลุ้นหลังข้างในครับ โอ้ย หลังนี้นิ่งนะครับผม นิ่งครับ มันขุดขึ้นใหม่ๆ อยู่อะ นั่นอีกหลังหนึ่งครับผม โอ้ แม่นี่ก็นิ่งนะครับ โอ้ หนูก็แหลมใหม่ๆ อยู่ว่ะ คือบ่เข้ากับว่ะ ไปครับผม ไปลุ้นฝั่งพุ้นอีกครับ เอาครับผม นี่อีกสองหลังครับ มาลุ้นหลังแรกกันเลยครับผม เลิกไว้นี่ โอ้ นิ่งนะครับ ตอนนี้เลี้ยวไปไกลๆ ก็เห็นนะครับ นิ่งครับผม นิ่งนะครับ ไปเบิ่งฝั่งพุ้นครับผม ครับผม ลุ้นหลังนี้ต่อครับ โอ้ นิ่งคือเก่านะครับผม จั่งใดวะ หลังนี้ก็นิ่ง อยู่รอยขุดใหม่ๆ ครับ ไปเบิ่งหลังนี้ครับ หลังนี้ก็นิ่งอยู่คือเก่านะครับผม นี่ครับ ไป ฝั่งนี้อีกสองหลังครับผม เอา เรียบร้อยครับผม ท้องขาว นี่ครับผม เรียบร้อยครับ หนูท้องขาวนะครับผม นี่ครับผม แต้มสวยๆ เลยครับ ไปสรุปผลงานกันครับผม เอาละครับผม ยามกลับบ่เบิดนะครับ หายไปหลังหนึ่งนะครับผม <laughs> เดี๋ยวไปเดินหานะครับ เอา เดี๋ยวผมไปหาก่อนนะครับผม เอาละครับผม เจอแล้วนะครับ สรุปผลงานคือสามแต้มนะครับผม หนูท้องขาวสองตัว แล้วก็หนูพุกใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ ตีนะครับผม บ่เหี่ยวนะครับ นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ